คอยดูนะคะพี่จุกจะตะลึงนะคะ เหมือนหลายๆสวนที่เราไปลองใส่ให้นะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะนะคะ แล้วเขาเจ้าของสวนต้องโทรตามเรานะคะ เอาเพิ่มเราก็บอกว่าต้องสั่งนะคะ รอก่อนตามคิวนะคะ ของเราดีค่ะเราไม่ได้เล่นตัวนะคะ แต่ว่าเราส่งให้ไม่ทัน นะคะ เราส่งให้ไม่ทันแค่นั้นเอง
เราบอกเลยว่าเราแค้นน่ะเจ้านี้นะ แต่ถ้าคนเขาบอกไม่หมายเรากันว่าเดือนก่อนอยู่บันพือเดือนนี้อยู่บันพือ
หนึ่งช้อนนะคะ
ได้โลไปมั้ง
G2 นะคะ เทียบเท่านะคะ1กิโลนะคะ เป็นนาโนนวัตกรรมวับนะคะนะคะ
เดี๋ยวได้โล
ใส่ประมาณ2ช้อนเลยค่ะ น้องกวางใส่2ช้อนเลยน้องกวาง
ทุเรียนมันไม่มีใบมีปัญหา
ใส่2ช้อนเลยน้องกวางใส่2ช้อนเลยค่ะ ใส่ครบ2ช้อนค่ะ1เราต้องบำรุงดินค่ะ2เราต้องบำรุงต้นค่ะ นะคะ เดี๋ยวพอโดนน้ำค้างเดี๋ยวสาธิตให้พี่ก็ดูนะคะ ว่าทำไมเราถึงมั่นใจเพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวโดนน้ำค้างเนี่ยเขาจะลงดินหมดเลยนะคะ เขาจะไม่ค้างไว้นะคะ